ตอนนี้ผมอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วกับความละเอียด สี่ เค ที่คุ้มมากๆในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ สำหรับจอตัวนี้จากแบรนด์ IPASON นั่นเองนะครับ ในรหัสรุ่น เอฟ สามสองสามสอง ยู เอ็ม นะครับ รายละเอียดคร่าวๆ คือเป็นจอขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความละเอียด สี่ เค สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ Refresh Rate สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ในความเที่ยงตรงของสีนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าจอตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายการทำงานเป็นหลักหรือว่าดูหนังนะครับ ดูซีรีส์ต่างๆนะครับ เพราะว่า refresh rate ไม่ได้สูงมาก ทำให้ราคาถือว่าประหยัดเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ปลายๆเท่านั้น โดยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับประกัน Deva Care นะครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนรับประกันภายใน เจ็ด วันนะครับ คุณจะได้คุ้มครองอุบัติเหตุกับจอตัวนี้ไปเลยฟรีๆ หนึ่ง ปีนะครับ ถือว่าคุ้มจริงๆ เอาล่ะสำหรับรายละเอียดจอตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้าง มีเมนู มีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมาให้กับจอตัวนี้นะครับ ก็มีแบบพื้นฐานแน่นอนว่าชุดขาตั้งจอสาย DisplayPort ให้ หนึ่ง เส้น แล้วก็จะเป็นเรื่องของอะแดปเตอร์ในการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับจอ นอกจากนี้ก็ยังมีไขควงและตัวน็อตให้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าจอตัวนี้นะฮะจะรองรับ VESA Mount ด้วยนะครับ สามารถติดตั้งขาจับจอได้ มาครับ เรามาดูเรื่องของรายละเอียดของจอตัวนี้นะฮะ ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของปุ่มการใช้งาน รวมไปถึงขาชุดขาตั้งด้วยนะครับ ว่าสามารถปรับองศายังไงได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอสรุปแบบคร่าวๆเกี่ยวกับสเปคเบื้องต้นสำคัญสำคัญแล้วกัน จอตัวนี้เป็นขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ในความละเอียด สี่ เค หรือว่า สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์สูงสุดนะครับ ในเรื่องของ refresh rate และเป็นจอลักษณะ IPS IPS เนี่ยข้อดีของมันคืออะไรนะครับ เหมาะสำหรับการทำงานยังไงนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของการปรับองศาสมมุติว่าเราบิดอย่างนี้ คุณนั่งในองศาที่มันเยื้องกับจอนิดนึง จะสังเกตว่าแสงสีภายในจอเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน หรือถ้าเปลี่ยนเนี่ยจะน้อยมากๆนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการทำงานจริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาคุณมีผู้กำกับหรือลูกค้ามานั่งดูนะครับ ถ้าเราไปใช้จอที่เป็นลักษณะ วี เอ นะครับ contrast หรือว่าแสงมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ทำให้มุมมองในการมองเนี่ยมันมองต่างกัน มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ เอออาจจะเถียงกับลูกค้าได้ไม่จบนะฮะ แต่เนี้ยถ้าสังเกตดีๆเห็นป่ะ เราหมุน ไม่ว่าคุณจะมองมุมไหนก็ตาม เวลาคุณอยู่หน้าจอ IPS นะครับ องศาในการบิดแบบนี้ ความรู้สึกมันจะไม่ต่างกันในเรื่องของแสงสี contrast ต่างๆนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของรายละเอียดของจอ จอตัวนี้มีความเที่ยงตรงของสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB นะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับงานออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ต่อมาครับเรามาดูเรื่องของขาชุดขากันหน่อยนะฮะขาตัวนี้นะครับเป็นลักษณะขาสามก้านนะครับเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ที่สำคัญพอมันเป็นขาแบบนี้มันทำให้โต๊ะรู้สึกโปร่งนะครับ ตรงนี้มันไม่ทึบ บางรุ่นมันจะเป็นฐานใหญ่ๆหนาๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแบบสามก้านแบบนี้ ถือว่าแค่นี้ก็เกาะติดยึดแน่นกับโต๊ะแล้วนะครับ จากที่เราหมุนให้ดูเห็นป่ะ มันก็ตัวฐานมันไม่ได้เลื่อนแต่อย่างใดเลยนะครับนี่ อ่าเพราะฉะนั้นเรามาว่ากันที่เรื่องของการปรับองศาอย่างที่เห็นไปแล้วคือมันสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ และนะครับสามารถก้ม ก้มได้เล็กน้อย แล้วก็เงยได้ อ่าในส่วนของการปรับเงยเนี่ยจะปรับได้มากกว่าในการก้มนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะเราปรับกลับก่อน และสามารถสไลด์ขึ้นลงได้นะ อย่างตอนเนี้ย จะอยู่ต่ำสุดแล้วระยะต่ำสุด เรามาดูตอนสไลด์ขึ้นนะฮะนี่ นี่คือสูงสุดครับ อ่าจะสังเกตว่าอย่างที่บอกไปว่าขาสามขาแบบนี้ก็แน่นหนานะครับ มันจากที่ผมหมุนปรับดึงให้ดูเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนนะฮะนี่ อ่าเราปรับกลับมาที่เดิมครับ อืม ก็ประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อของจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ พอร์ตในการต่อออกจอหลักๆ จะเป็น Display Port จำนวน สอง พอร์ต และ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต จะมีรูต่อแจ็ค สามจุดห้า สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับจอนะครับ เป็นช่อง ดี ซี นั่นเองนะครับ ตัวขาเนี่ยด้านหลังมันก็จะสามารถมีช่องในการลอดสายไฟได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะรวบสายเอาไว้ที่ตรงกลางนะครับ ก็ถือว่าดีครับ ช่องค่อนข้างใหญ่นะครับ เก็บสายได้ดี ส่วนของปุ่มเมนูนะครับ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างจอมุมนี้นะครับ จะมี สกรีนนะครับ ปุ่มเมนูล่างบน exit แล้วก็ power นะครับ โดยปุ่มตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ มองเห็นชัดนะในในส่วนของการสกรีนอย่างนี้นะครับ ถือว่าสะดวกต่อการปรับเมนูต่างๆครับ จอตัวนี้นะครับ อย่างเดียวที่มันปรับไม่ได้ก็คือในเรื่องของหมุนให้มันเป็นแนวตั้ง มันไม่สามารถทำได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆของจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเมนูของจอกันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันมีฟีเจอร์อะไรบ้างสำหรับจอตัวนี้ครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของเมนูของจอกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าในส่วนของจอรุ่นนี้เนี่ยเมนูฟังก์ชันอาจจะไม่ได้เยอะมาก มีแค่ส่วนจำเป็นจำเป็นเท่านั้นนะครับ มาดูที่ในส่วนของเมนูอันแรกเลยคือ Input Source ก็แน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราเชื่อมต่อสายไหนอยู่ ตอนนี้เราใช้เป็น ดี พี หนึ่ง หรือว่า DisplayPort หนึ่ง นั่นเองนะครับ ในส่วนของเมนูต่อมาก็จะเป็น Brightness and Contrast นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการปรับแสงสีรวมไปถึงสีดำด้วยนะครับ แล้วก็ Contrast แล้วก็ในส่วนของ ดี ซี อาร์ นะครับ Color Setting นะฮะ ก็จะมี Gamma นะครับ มาตรฐานก็ สองจุดสอง เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Picture Mode นะฮะ ก็จะมีในส่วนของ Standard Photo Movie Game เอฟ พี เอส และ อาร์ ที เอส นะฮะ และในส่วนของ Color Temp นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Normal Warm Cool และ User นะฮะก็คือปรับใช้งานเองในส่วนของ User นั่นเอง Low Blue Light นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับใครที่ตกแต่งรูปภาพ grading สี ปรับแต่งโทนสีต่างๆ แนะนำว่าก็ปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันคือฟังก์ชันสำหรับการถนอมสายตานั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้เปิดไว้นะ Picture Quality Setting ก็จะมีในส่วนของความคมนะ Sharpness แล้วก็ Response Time นะฮะ ก็สามารถมาปรับได้เช่นเดียวกัน มีให้ Middle Low และ Off ก็เมนูสำหรับการเล่นเกมก็จะประมาณนี้เนาะ มีไม่ได้เยอะมากนะฮะ Display ตรงนี้ก็ไม่ได้มีปรับอะไรได้นะ ตามเมนูเขาจะมี Aspect Ratio กับ Wide Screen นะครับ ก็ทุกอย่างน่าจะถูก fix ไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้ อืม ต่อมาครับ ก็จะเป็น Audio Audio เนี่ย อันนี้ไม่ได้มีเขาเรียกว่าลำโพง built-in เข้ามานะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับการเชื่อมต่อลำโพงหรือว่าหูฟังนั่นเองนะครับ โอ เอส ดี นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างของเมนูตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาปรับ setting ได้นะฮะ ก็จะมีในส่วนของภาษา แล้วก็ตำแหน่งนะฮะว่าเราจะให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่ง default เลยเนี่ยจริงๆแล้วจะอยู่กลางจอเลย อันนี้เราขยับมาที่ด้านข้างมุมจอแล้วนะครับอ่าแล้วก็จะมี transparent เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความโปร่งแสงของเมนูนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ปิดไปให้เป็นศูนย์นะครับ Time out ก็ระยะเวลาเมื่อไม่มีการกดเมนูครับ เราตั้งไว้ สามสิบ วิ แล้วก็ rotation เนี่ยก็จะเป็นการหมุนองศาจอนะครับ Other Other มีอะไรไหม Other ก็มีไม่เยอะครับ ก็จะมี Adaptive Sync ตัวนี้รองรับ NVIDIA G-Sync ด้วยนะครับ และ เอช ดี อาร์ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หลักๆเมนูก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้า Windows กันบ้างนะครับ มาดูรายละเอียดของจอตัวนี้เล็กน้อยนะ ไปที่ Advanced Display นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโหมดของ สี่ เค ครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ กับ หกสิบ เฮิรตซ์และความลึกของสีอยู่ที่ สิบ บิต ซึ่ง สิบ บิตตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณใช้การ์ดจอ NVIDIA ก็สามารถเข้าไปปรับได้ที่ NVIDIA Control Panel นะครับ เราเปิดให้ดู นี่นะครับ ก็ในส่วนของโหมด Change Resolution นะครับ ด้านล่างคุณก็เลือกให้เป็น NVIDIA Color Setting นะครับ ก็สามารถปรับเป็น สิบ บิตได้นั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับจอตัวนี้นะครับ รองรับ NVIDIA G-Sync ด้วยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดจอ นี่คือรหัสจอนะครับ F สามสองสามสอง U M นะครับ ตอนนี้เราขับเคลื่อนด้วย อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ มาดูที่เรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับด้วย Premiere Pro นะครับว่าในการวาง panel ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมีพื้นที่เยอะหรือเปล่านะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าในส่วนของด้วยความที่มันเป็นจอขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความละเอียด สี่ เค เนี่ยสิ่งที่คุณได้ในการตัดต่อวิดีโอคือ panel ตรงนี้นะครับในการ preview มันค่อนข้างใหญ่และก็ชัดมากนะครับ และที่สำคัญมันสามารถ จบได้ในจอเดียวเลย คือคุณไม่ต้องซื้อมอนิเตอร์แยกเล็กๆออกมาก็ได้ หรือใครต้องการจอมอนิเตอร์แบบ full size เต็มๆนะครับ แบบนี้คุณก็อาจจะซื้อจอเล็กๆ มาอีกหนึ่งจอก็ได้ อาจจะเป็นสัก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อีกหนึ่งจอ แต่ถ้าใครมีพื้นที่จำกัดนะครับ ถามว่าจอขนาดนี้พอไหม ผมบอกได้เลยว่าเพียงพอแล้วนะครับอ่าทีนี้เรามาดูเรื่องของ panel ต่างๆแล้วกันนะครับ จะสังเกต panel อันนี้คือหลักๆที่ผมใช้ มันจะมีอีกหนึ่ง panel นะ ก็จะเป็นนี่เวลาผมต้องการ insert ภาพก็จะมี panel นี้เพิ่มนะครับ นี่ฮะ สามารถวางอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการปรับเอฟเฟกต์ต่างๆ motion ต่างๆ นะครับ เออก็ถือว่ากำลังดีนะครับ และยังมีพื้นที่ด้านข้างได้อีก สมมุติใครอยากมีกราฟิกด้านข้างหรือว่า panel อื่นๆ ที่ใช้นะครับ นี่เราก็มาปรับ แต่ใครไม่ได้ใช้ฝั่งนี้นะครับ คุณก็เอาออกไปนะครับ และสังเกตตรงไทม์ไลน์ครับ ก็มีพื้นที่เพียงพอนะฮะหรือใครคิดว่าเฮ้ยเรา footage หรือว่างานของเราเนี่ยมันเป็นงานที่คลิปมันยาวหลายชั่วโมงนะฮะ คุณก็อาจจะเอาตรงนี้ให้เป็นแบบพื้นที่ไทม์ไลน์แบบยาวๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่ได้เน้นกราฟิกนะ ถ้าเกิดเน้นกราฟิกอาจจะต้องยก track ขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ก็ยังชัดอยู่นะในส่วนของมอนิเตอร์นะครับ ส่วนทางด้านบนเนี่ยคุณก็มาปรับนะฮะเรื่องของ footage ต่างๆได้นะฮะ เออ นี่ครับ ก็เลือกให้เป็นแบบ thumb ก็ได้นะฮะ หรือปิดไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราคิดว่า เฮ้ย มาขยายอย่างนี้ก็ดูง่ายดี ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่การใช้งานของเราแหละ อย่างผมเนี่ยผมจะถนัดประมาณแบบนี้ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็หน้าเอฟเฟกอาจจะอยู่ที่แท็บ Panel เดียวกันนี่แหละนะครับ ในส่วนของหน้าเอฟเฟกตรงนี้นะครับ อืม ก็ถือว่าจอเดียวตอบโจทย์นะฮะ คุณจะเอาไว้ตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพหรือว่าดูหนังก็ได้นะครับ กับจอขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สี่ เค แบบนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับ กับจอมอนิเตอร์สุดคุ้ม สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้นะครับ ในราคา แปดพัน ปลายๆ เท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าจอตัวนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายแบบหลักๆ และชัดเจนมากคือสำหรับคนทำงานและใช้งานทั่วไปนะครับ ที่ต้องการจอขนาด สี่ เค นะครับ ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าทำรูปภาพ หรือจะเป็นดูหนังดูซีรีส์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กับความเที่ยงตรงสีเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าที่เราเคยรีวิวไปเป็น สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ก็ถือว่าประหยัดมาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ พร้อมกับฟีเจอร์ฟังก์ชันเมนูที่ หลากหลายมากกว่านะครับในส่วนของการปรับโหมด ปรับเมนูต่างๆนะครับแล้วก็รองรับในการเล่นเกมมากกว่านะครับแต่จอตัวนี้เนี่ยโฟกัสไปที่การใช้งานทั่วๆไปรวมไปถึงการทำงานเลยนะครับจากที่ผมได้ทดลองให้เห็นเรื่องของการตัดต่อวิดีโอด้วย Premiere Pro ต้องบอกว่าเป็นจอเดียวจบได้เลย สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วกับ สี่ เค แบบนี้นะครับจอ Preview ค่อนข้างกว้าง panel ต่างๆ คุณสามารถวางได้ค่อนข้างเยอะ และใครที่สนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับจากทาง Deva iPason นั่นเองนะครับและที่สำคัญครับใครที่สั่งซื้อไปแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนภายใน เจ็ด วันนะครับกับประกันอุบัติเหตุฟรี หนึ่ง ปีจากทาง Deva iPason นะครับเอาละวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ